ร้ายหรือดีแต่ใดมาบทด้วยกรรมวจีวาจาให้ทุกนั้นใสสว่างแสงกระจ่างบนศาสตร์ของดารา
พันพยากรณ์พันพยากร
สวัสดีสวัสดีแล้วก็กลับสวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์จากเพจพันพยากรณ์กลับมาอีกแล้วมาแมตช์นี้คลิปนี้ตาม request เลยนะพี่น้องลัคนาราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน 2567 พี่น้องพิจิก request เข้ามาก็แน่นอนนะครับเรื่องตังค์นี่แหละหลักๆ <laughs> เรื่องตังดาวพฤหัสการเงินอยู่ภพนี้นะจ๊ะเจ้าเรือปุตตะกะกระดุมพระคือการเงินแล้วก็การเริ่มรังสรรค์ปีที่ผ่านมาเจริญพรอยู่ในอริก็เรียบร้อยแซยิดเจ๊งนะจะลงทุนเฮียอะไรก็รวดร้าวระกำใจ <laughs> ทำอะไรก็ผิดพลาดตังก็เฮียการลงทุนก็ไม่ดีผ่านไปแล้วไม่มีแล้วเพราะพฤหัสย้าย เข้าตำแหน่งปัตตานิก็คือเรื่องของการลงทุนหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักแฟนซึ่งบังเอิญไอเดือนมิถุนาเนี่ยนะพบปัตตานิดาวกองเพียบเลยพระอาทิตย์คู่มิตรมฤตยูดาวศุกร์ซึ่งเป็นเกษตรและดาวพุธจะอยู่จนถึงวันที่10มิถุนาจะย้ายออกอุ้ยเหี้ยจะย้ายอ้าวนั่นไปใหญ่เลยกูโอ้ตายแล้วเนี่ยใช้ระบบนี้มันแย่ตรงนี้เนาะแก้ได้โอเคพฤหัสดาวศุกร์ซึ่งเป็นเกษตรนะมฤตยูแล้วก็ดาวพุธซึ่งจะย้ายวันที่10มิถุนายนนี้เข้าตำแหน่งนี้ซึ่งเดี๋ยวนี้เราว่ากัน ดาวการเงินเล็งลัคนาดีไหมดีอย่างน้อยๆก็ดีกว่าตอนอยู่อริแล้ววะเนี่ยเห็นชัดๆเลยนะครับเพราะตอนเป็นอริเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าวอย่างยิ่งนะดาวอีกดวงนึงที่มีความสำคัญกับท่านอย่างยิ่งก็คือพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวท่าน ตอนนี้ย้ายเข้าภพอริแล้วอ่ะถามว่าการเข้าภพอริปั๊บเนี่ยมันดีไหมมันมีดีและเสียนะครับข้อที่ดีหนึ่งก็คือพระอังคารเป็นเกษตรครับฉะนั้นมีความเข้มแข็งอย่างมากสามารถแก้ไขปัญหาได้แต่พอมันอยู่กับอริเนี่ยผมจะไม่พูดแบบ ทุกอย่างดีไปหมดนะไม่ใช่สไตล์กูนะอันนี้พูดตรงไปตรงมานะมันเป็นอริอ่ะดาวประจำตัวเป็นอริเกษตรอ่ะฉะนั้นอย่างหนึ่งก็คือท่านอาจจะเจอปัญหาต่างๆเจอเรื่องราวต่างๆเจอประเด็นต่างๆแต่คราวนี้พอมันติดเกษตรเนี่ยครับไม่ว่าท่านจะเจอปัญหาอะไรเจอเรื่องราวอะไรเจอสถานการณ์แบบไหนท่านแม่งก็เสือกแก้ได้ทุกกรณีเลยฉะนั้นตอนนี้ท่านไม่ต้องห่วงแต่ไม่ต้องห่วงฮะไอ้เรื่องไม่มีเรื่องเอามามีอยู่แล้วแต่ว่ามันไปได้แต่พอพระอังคารเป็นอริเกษตรปั๊บเนี่ยมันหัวร้อน มันร้อนง่ายถ้าก็ใจเย็นๆอย่าวู่วามอย่าเดือดง่ายใจร่มๆนะคนไม่ได้การน้ำร้อนไอ้เหี้ยมันจะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บขนาดนั้นก็อย่างที่บอกอย่างน้อยๆนะด้วยความที่ดาวพฤหัสเดินดีดาวพฤหัสเป็นดาวการเงินเดินดีตลอดทั้งปีด้วยแล้วพอมันเล็งลัคนาผัวตัวนี้การเงินจึงไม่ได้อยู่กับตัวเราเองส่วนใหญ่การเงินท่านมักจะอยู่กับผู้อื่นเช่นเราดีลกับลูกค้าลูกค้าเป็นคนถือเงินค้าขายคนซื้อถือเงินหรือมีหุ้นส่วนหุ้นส่วนจะมีความสำคัญหรือเกี่ยวกับการเงินคือตัวเราเองอ่ะไม่ได้คุมเงินมันเป็นผู้อื่นในการคุมลงทุนสามารถลงทุนได้ไหมผมว่าลงทุนได้แต่ไม่ควรเกินวันที่15มิถุนา ต้องลุยนะฮะเพราะว่าควรจะลงทุนในขณะที่พฤหัสกับดาวศุกร์มันอยู่ด้วยกันเพราะหลัง15มิถุนาปั๊บดาวศุกร์มันย้ายแล้วดาวศุกร์มันหมดจากความเป็นเกษตรแล้วเขาอยู่ตำแหน่งในส่วนของมรณะแทนฉะนั้นช่วงก่อน15มิถุนาลุยได้ครับต้องไม่เกินนะครับได้เริ่มอะไรใหม่ๆการสมัครงานพวกนี้ก็ใช้เวลาเดียวกันหรือแม้กระทั่งท่านใดที่จำเป็นต้องพึ่งพาแฟนนะป๋าคะป๋าขาขอความเมตตาจากผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เกิน15มิถุนาเช่นเดียวกันนะฉะนั้นรีบทำรีบจัดเลยโดยเฉพาะท่านที่ตกงานอยู่สมัครได้เลยครับลุยได้เลยนะครับการเจรจาดาวพุธต้องย้ายก่อนคือวันที่10มิถุนาเป็นต้นไปจนจังหวัดจะโคนดีแล้วพุธย้ายเข้ามรณะอ้าวเป็นมรณะแปลว่าแย่หรือเปล่าไม่ใช่มรณะแปลว่าเรื่องที่มันผิดพลาดหรือเรื่องที่มันเสียหายหายก็ได้แล้วดาวพุธมันคือดาวเกี่ยวกับการสื่อสารอยู่แล้วถือมาฉะนั้นช่วงวันที่10มิถุนาเป็นต้นไป1เดือนเป็นเดือนที่ท่านที่ทำงานที่เกี่ยวกับหมอพยาบาลขายประกันขายยาเครื่องมือแพทย์กู้ภัยขายพวงหรีดขายโลงศพไอ้พวกนี้ดีมากหรือแม้กระทั่งการเจรจาเกี่ยวกับมรดกก็สามารถคุยได้ด้วยแต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะครับด้วยความที่พุธมรณะท่านเองก็ต้องเช็คเรื่องเอกสารการพูดการจาโอกาสมาก็จริงแต่ไม่ควรประมาทก็ต้องเผื่อไว้หน่อยรวมถึงอุปกรณ์การสื่อสารด้วยนะเนี่ยโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์หรือแชทอะไรเนี่ยเอาดูหน่อยก่อนที่พิมพ์อะไรไปเคล็ดลับความสำเร็จของพี่น้องพิจิกในช่วงเดือนมิถุนาครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะอยากจะสื่อสารอะไรอยากจะคุยอะไรแนะนำครับช่วงครึ่งเดือนแรกให้คุยกับเพศตรงข้ามคุยเพศตรงข้ามจะคุยได้ง่ายฉะนั้นมีมารยาอะไรงัดออกมาใช้แม่งทุกเล่มเกวียนนะครับได้ใช้แน่ขอให้โชคดีตลอดทั้งเดือนมิถุนายน67นะจ๊ะชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามพันพยากรณ์ทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะครับทั้งแอปฟ้าแอปดำแล้วก็แอปแดงท่านใดสนใจอยากติดต่อสอบถามเรื่องของขอคำพยากรณ์สามารถเข้าทักมาในส่วนของแชทแอปฟ้ามีแอดมินคอยตอบ24ชั่วโมงกราบขอบพระคุณ